เพราะว่าอากาศร้อนเนี่ยก็มาพร้อมกับโรคภัยต่างๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมเคยมีอาการวูบหน้ามืดแบบกระทันหันไหมคะ อย่างที่เราเห็นตามข่าวตอนนี้นะคะ
แล้วหมดสติ
ใช่หมดสติไปเลยที่มีแบบดาราศิลปินหลาย
อืม
ๆ คนเนี่ยเคยเกิดขึ้นแล้วก็เป็นมาแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นคุณเอสกันตพงศ์คุณอาทิตย์ริวนะคะ คุณนิววงศกร ออมสุชา แล้วก็ไนกี้ธนดลนะคะทำให้หลายคนก็เลยเริ่มตระหนักเลยนะว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องเล็กแล้วมันเป็นภัยใกล้ตัวแล้วก็เกิดขึ้นได้แบบทุกวินาทีเลยจริง
จริง
ๆนะคะ เรามาดูกันหน่อยดีกว่าค่ะว่าอาการวูบหมดสติเนี่ยคืออะไรอาการวูบหมดสตินะคะ
อืม
เป็นอาการที่เราสูญเสียความรู้สึกตัว การทรงตัว เพราะว่าเลือดเนี่ยขึ้นไปเลี้ยงสมองไม่ทันนะคะคุณผู้ชมพี่แคทคะก็เลยทำให้สมองเนี่ยขาดออกซิเจนชั่วคราว
อืม
สามารถเกิดขึ้นตั้งแต่ 30 วินาทีถึง 5 นาทีเลยแต่ถ้า
อืม
5 นาทีแล้วยังไม่รู้สึกตัว อันนี้อันตราย
อันตรายอันตรายมากสำหรับใครที่เป็นมักจะอาการล้มลงกับพื้นเลยเรียบไม่รู้สึกตัวทรงตัวไม่อยู่อาจจะมีอาการเกร็งมือเกร็งเท้าแล้วก็
มากๆ อืม ค่ะ
ตาค้างได้เหมือนกันสัญญาณเตือนนะคะของอาการวูบหมดสติกันดีกว่าค่ะ
ค่ะผู้ป่วยวูบหมดสตินะคะมักจะมีอาการคลื่นไส้ก่อนแล้วก็อาการวิววิวนะคะมีอาการแบบอยากจะอาเจียนเวียนหัวแล้วก็เห็นภาพที่เห็นเนี่ยอาจจะแบบผิดปกติไปเช่นแบบว่าเราจะเห็นภาพแบบปกติเป็นสีๆแบบสดใสอย่างงี้ใช่ไหมจะเห็นเป็นแสงสีขาววูบขึ้นมาเลยบางทีก็จะเป็นแบบแสงสีดำวูบขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็ค่อยๆหน้ามืดนะแล้วก็มีเหงื่อออกมากปกตินะคะมากกว่าปกติสูญเสียการทรงตัวเนื่องจากเลือดเนี่ยไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอนะคะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยอ่อนตัวลงแล้วก็สามารถล้มลงไปได้ในที่สุดนะคะอันตรายมากๆสำหรับวิธีป้องกันความเสี่ยงอันดับแรกเลยค่ะคุณผู้ชมคือเราต้องสังเกตตัวเองก่อนนะอย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วก็หมั่นไปตรวจสุขภาพสม่ำเสมอนะคะอะไรที่มันแบบว่าจะเป็นปัญหาเนี่ยสามารถแบบรักษาได้ก่อนจะได้รับมือได้ทันนะคะข้อ2นะคะก็คือการดื่มน้ำให้เพียงพอในแต่ละวันนะคะแล้วก็อย่างที่รู้ค่ะว่าการทานอาหารดีๆรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบ5หมู่ในปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะข้อ3ก็รู้กันดีค่ะการออกกำลังกาย
อืม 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 ดำ อืม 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 อืม
คือไม่ต้องแบบหนักหน่วงเข้ายิมแบบโอ้โหเป็นนางแบบนายแบบไม่ต้องใช่คือทำงานบ้านก็ได้เน้นแบบการขยับตัวเยอะๆนะคะให้ร่างกายได้แบบว่าขยับหน่อยเนาะ
ไม่ต้องหักโหมค่ะ Active Active แล้วเนี่ยนะคะเราก็ต้องจำด้วยนะคะพักผ่อนด้วยต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะถ้าเกิดว่าเราหลับลึกได้นานๆเนี่ยก็จะยิ่งดีนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือประมาณต้องเกิน5 ชั่วโมงอะ
จริงอันนี้สำคัญมาก ค่ะ ค่ะ อืม 7 ชั่วโมง 5น้อยไปค่ะพี่แคท7 ชั่วโมงค่ะ
ต้องเกิน 5 ชั่วโมงไง
<chuckles> อันนี้บอกตัวเองค่ะ5ชั่วโมง <laughs>
<laughs> ต้องเกิน5ชั่วโมง ไม่เคยเกิน5ชั่วโมงนี่กำลังบอกตัวเองด้วยนะคะ
อาค่ะ
<laughs> ต้องพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็แบบเราก็จะต้อง
ค่ะ
คือพยายามให้ร่างกายของเราได้พักนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามีอาการวูบตอนที่เราเปลี่ยนท่าไม่ว่าจะเป็นการนั่งหรือนอนหรือยืนขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ
ถ้ารู้สึกว่าเหมือนจะวูบอะต้องแบบว่าทำเปลี่ยนท่าต่างๆเนี่ยให้ช้าๆหน่อย
อืม
คือไม่ใช่แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยอยากลุกก็ลุกเลยอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยจะเวียนหัวแล้วก็อาจจะวูบได้เหมือนกันแล้วสุดท้ายนะคะใครที่กำลังทานยาอยู่แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะพอทานชนิดนี้ไปปุ๊บเอ๊ะทำไมมันรู้สึกแปลกๆเหมือนจะวูบหรือจะรู้สึกเหมือนจะเป็นลมอะไรอย่างเงี้ย
เออๆๆใช่ๆ ค่ะ อืม ค่ะ อืมๆ
รีบกลับไปหาหมอเลยค่ะแล้วบอกอาการกับคุณหมอด้วยเพราะว่า ร่างกายของเราอาจจะไม่ถูกกับยาชนิดนั้น ความสนุกยังมีอีกเยอะค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe แล้วก็กระดิ่งกิ้งกิ้ง Channel ของเราไว้ด้วยนะคะ
เพื่อติดตามข่าวสารพวกเรานะคะทางช่อง Mono29 แห่งนี้ค่ะ